เช็ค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 
โอ้ย
โอ้
ไอ้ยะ ไอ้ยะ สั่นเลยวะ
ตัวด
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
ำเย็นจำวะ
ไอ้ น้ำแข็งมันมาเย็นได้จังไหน
สันสันสันวันนี้สัน
เนี่ย โอ้ย
หนาวหนาวอ่ะ
บริษัทซุยสันหนาวสันหนาว
อันนี้นี่โซดามันสีได้ซ่ามันสีได้ซ่า
น้ำแข็งเหรอ
โซดาไว้แล้วเหรอ
เหลือขวดหนึ่ง
มานานมานาน
เฮ้ยนะวันนี้อ่ะ
สามหัวเอาสมูสามหัวตัว
อ๋อสาหัวน้ำหัดหัวไหม
ว่า
เอาว่าซาบ่
โอ้หอมจำหอมจำ
เจนเต็ก
เซ็กซี่อีหลีวะ
เรียนสามเด้อ
เอาล้างหน้าล้างหน้าก่อน
เจ้าของเดียวกับโทนะ
โคนะ
ล้างหน้าก่อนล้างหน้าก่อน
บ่ล่างบ่ล่างล่างบ่ได้นี่ มันบ่แม่นแนวล่างหน้ากู
เอาขาคือสั้น
อ่า
อุ้ยยะ
ขาขาคือสั้นขาคือสั้น ขาคือสั้น
โอ้วะ
เอาเดินหน้าบ้านโชว์ลูก
เฮ้ยอะ
เอ อ
ไอ้ย
มะพร้าวมะพร้าวหน้าบ้าน
เออ มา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 เอ้ยเดี๋ยวเรามาดูหน่อย
อุ้ย
ไปแล้วไปไหน
นะบอกว่าไปนะว่า
ไปไหน เอาไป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 
ไปไหมเดี๋ยวกูให้ขี่รถไป
โอ้เสียโพด
เอาไปวะ
เสียโพดบอกไป
ไปวะ โอ้ยอ่อนแน่
เอาคือคือบอกไปทางไหน
โอ้หน้าบ้านกันเลย
เออทางหน้าบ้านเลย
ไฟไหม้หมด
มัน
ไอ้ขี่รถเอาหมู่บ้านจังไรหน่อยไหม
ไม่ไหม้
ไปทะเบียนนิดนึง
โอ้
มองบ่เห็นเลยเด้ มืดหมดแล้ว
โอ้วะอาบีเว้ย
มืดหมดแล้ว
คนจริงมาบ้าคนจริงเว้ย
น้ำแข็งพร้อมหนา
โอ้ยหนาวกว่านี้มึงอาบมาแล้วอย่างนี้
น้ำแข็งพร้อมหนา
ปัญหา
อ่าเต้นโตเต้นโตเต้นโต
จะตัวจะตัว ไอ้ตอนทงลูก
โอ้
โตโต
เฮ้ย
ใส่ยังวะเนี่ยโอ้ใส่
ยนะ
เออ
ถุงในยัง
ใช่ใช่ใช่
เซ็กซี่วะเซ็กซี่วะ
เซ็กซี่
สุดยอดวะสุดยอดวะ
ถ่ายทำไมถ่ายเพื่ออะไร
คุณคุณคิดยังไงกับการที่มะพร้าวอาบน้ำครับ
โอ้เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยครับ
ไอ้
มะพร้าวรู้สึกยังไงครับที่ได้อาบน้ำหน้าบ้านวันนี้ครับ
ไอ้
เย็นดี
เย็นดี
มันบ่เย็นที่จังไหน มันเป็นน้ำแข็ง โอ้ยว่ะ
มึงเหี้ยอะไรเนี่ยซุ่มตากล้อง
สองนิ้วไหนครับมะพร้าวสองนิ้วไหนครับ อุ้ยหน้าไม่ชัดเลย
เป็นน้ำบ่ใช่น้ำแข็งกูยอมแพ้หรอก
ไม่มีแบต
โอ้ว่ะ
เพื่ออะไร
นอนเลยนอนดินอนเลยวะ
ปิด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 มาถ่าย
อ๋อเก็บตัวแล้วโซดาก็ปวดต่อ
ปิดปิดปิดกูบอกแล้วปิด